เมื่อเวลา 8:45 น.วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีและตำรวจชุมชนตำบลหนองนาคำได้เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ร้านของชำที่บ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ซึ่งได้เงินสดไปประมาณ 17,000 บาทและทองรูปพรรณจำนวน 5 เส้น เป็นสร้อยคอและสร้อยข้อมือรวมน้ำหนักประมาณ 8 บาทค่ะราคาก็ประมาณ 250,000 บาท บัตร ATM 6 ใบ สมุดบัญชีฝาก 2 เล่มและเอกสารสำคัญทางราชการอยู่ในกระเป๋าสะพายโดยเก็บไว้ในกล่องเงินทอนพลาสติกวางไว้อยู่บนเก้าอี้ในร้านค่ะรวมทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปก็ประมาณ 260,000 บาทค่ะ ส่วนคนร้ายเป็นชาย2คนขับขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสภาพเก่าไม่ปิดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะซ้อนกันมาจากทางบ้านหนองนาคำ คนขับนะคะทำทีมาถามหาหมวกกันน็อกที่ลืมเอาไว้ก่อนจะลงมือก่อเหตุขณะที่เจ้าของร้านหันหลังหยิบไข่ไก่และกาแฟซองให้กับลูกค้า เมื่อคนร้ายได้ทรัพย์สินแล้วค่ะก็หลบหนีไปทางบ้านหนองใส โดยป้ามวลนะคะอายุ 63 ปีเจ้าของร้านค่ะให้การว่าหลังจากที่ตนกลับจากไปทำงานประเทศไต้หวันก็มาเปิดร้านขายของชำที่ผ่านมานะคะก็เคยมีคนร้ายมาหลอกซื้อเหล้าบุหรี่แล้วก็ไม่จ่ายเงินมาแล้ว2 ครั้งค่ะแต่ว่าหลายปีมาแล้วส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปตนนั้นเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่เป็นสาวไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนทำทุนซื้อของเข้าร้านนะคะ ส่วนคนร้ายทั้งสองคนนั้นตนจำได้ค่ะว่าเมื่อ 4 วันที่ผ่านมาได้ทำทีมาสั่งซื้อเหล้าและเบียร์แต่ว่าไม่จ่ายเงิน ที่จำได้นะคะก็เพราะว่าคนร้ายใส่เสื้อผ้าชุดเดิมและรถจักรยานยนต์คันเดิมค่ะ และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะคาดว่าคนร้ายน่าจะพักหรือเช่าบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองนาคำซึ่งจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มาหาแม่เสียกับตัวนี้มอเตอร์ไซค์คันเดียวนี่บักนี่ก็เสียตัวนี้บักนี่ก็เสียตัวนี้เตียวเก่า
เสื้อตัวเก่าเสื้อสีหยังคนอายุ30นี่
เออ บักไงเนี่ยสีดำ
เสื้อสีดำแขนยาวบ่
เออบักแขนยาวบักน้อยนี่สีแม่ว่าไม่มาเห็นมีกล้องวงจรปิดบ่บ่ได้รู้จักฮอดกล้องวงจรปิด เห็น
อ่า
แม่บ่ได้เบิ้งแม่เลยวางสิมันเลยวานเห็นหมวกกันน็อกผมบ่แม่บ่เห็นแม่บ่ได้เบิ้งแม่เลยวางสิแม่ก็เลยย่างหนี
อืม อืม
ย่างหนีแล้วบัดนี้เลยมีคนห้องแถวมาถามซื้อไข่
อ่า
ซื้อกาแฟแม่ก็เลยถือออกไปเอาให้เขา
ครับ
แล้วบัดนี้แม่ก็เลยถือคู่เงินไปนำแม่ผัดว่างไว้หม่องโต๊ะแม่ว่ามันสิพากันไปแล้ว
อืม เก้าอี้ วางไว้เก้าอี้เห็นบ่
จ้าแม่ว่ามันขึ้นรถแล้วนะจังไดมันค่อยโดดจากรถมาจับเอาคู่เงินแม่ไป
อ่า อ่า
นั่นละ
แล้วมันถามว่าไงว่ามีกล้องวงจรปิดบ่วะติ
มันถามว่ามีกล้องวงจรปิดบ่แม่บ่รู้จักกล้องวงจรปิดแม่เลยวางสิ
ในร้าน อ่า